เดินทางมาถึงขั้นตอนสุดท้ายของเราแล้วนะคะ มาดูดีกว่าขั้นตอนสุดท้ายของเรา นะคะ อันนี้ยอดคงเหลือก็ทำแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายคือการทำงบทดลอง เป็นการทดลองทำว่าเอ๊ะทำออกมาแล้วมันจะเท่ากันหรือเปล่านะคะ หลักการทำงบทดลองนะคะ หรือ trial balance ของเรา เขาบอกว่าให้เขียนหัวงบก่อน 3 บรรทัด จากนั้นให้เอายอด pencil footing หรือยอดคงเหลือตรงเนี้ยเอามาใส่ แต่วิธีการใส่เด็กๆจะต้องเรียงหมวดตั้งแต่หมวดที่ 1 ถึงหมวดที่ 5 หมายความว่าเราจะต้องเรียง 1 ให้หมดก่อน ค่อยเริ่ม 2 3 4 และ 5 ทำออกมาแล้วถ้าถูกต้อง 15 คะแนนเต็ม หมายความว่าด้านเดบิตกับเครดิตจะต้องเท่ากัน นะคะ ไหนเรามาดูวิธีการทำ หน้าตาของงบทดลองของหนูจะอยู่ในด้านล่างนะคะ แบบฟอร์ม ให้เขียนหัวบรรทัด 3 บรรทัดลองเขียนก่อนนะคะ ในส่วนของ บรรทัดแรกเลย นะคะ แน่นอน ชื่อร้านนะคะ อย่างข้อนี้เป็นทุนใน 2 ก็เลยให้เป็นร้าน 2 บรรทัดต่อไปนะคะ สิ่งที่หนูกำลังจะทำ เรากำลังจะทำงบทดลองนะคะ ก็เขียนคำว่างบทดลอง บรรทัดที่ 3 นะคะ ในส่วนของระยะเวลา อย่างข้อนี้ทำเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็เลยสิ้นสุดวันที่ 31 พฤษภา นะคะ ตรงนี้เลย จากนั้นนะคะเด็กๆ มาดูหน้าตางบทดลองลูก หัวตารางนะคะ อย่างช่องนี้จะเขียนคำว่า ชื่อบัญชี ถัดมาก็คือเลขที่บัญชี ส่วน 2 ช่องนี้พอจะเดาได้เนาะนะคะ เดบิตบาทสตางค์แล้วก็เครดิตบาทสตางค์ ทีนี้วิธีการทำ นะคะ ดูดีๆเนาะอาจจะพลิกไปพลิกมานิดนึง ให้ไปเริ่มด้วยรายการแรกมาดูรายการแรก นะคะ หมวดแรกของเรา 101 เงินสดนะคะ เวลาหนูเอามาเขียนหนูก็เอาคำว่าเงินสดมาเขียน เลขที่บัญชีก็คือ 101 นะคะ ยอด pencil footing อยู่ด้านเดบิต หนูก็ใส่ตัวเลขด้านเดบิต 80,000 นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะลองทำให้ดู อย่างนี้ลูกชื่อบัญชีหนูก็เขียนเลย เงินสด เลขที่บัญชีนะคะ 101 ตัวเลขอยู่ด้านเดบิตนะคะ 80,000 เราก็ใส่ 80,000 ต่อไปนะคะ หนูก็ไปดูลูกหมวด 1 เอาให้หมดก่อน เพราะฉะนั้น 102 ตัวถัดไปก็คือบัญชี ธนาคาร นะคะ เลขที่บัญชีของเราก็เท่ากับ 102 ทีนี้กี่บาทหนูก็ไปดูคำว่าธนาคารลูกไปหาธนาคารกันหน่อยสินะคะ ในส่วนของธนาคาร pencil อยู่ด้านเดบิต เพราะฉะนั้นตัวเลขก็ใส่ฝั่งเดบิตนะคะ 80,000 จากนั้นนะคะหนูก็ไปดูค่ะ ถัดไปก็คือเครื่องมือนะคะ เลขที่บัญชี 103 ยอดอยู่ด้านไหนลูก เดบิตนะคะ กี่บาทเอ่ย ลองไปดูสิ 300,000 นะคะ เด็กๆก็ใส่ 300,000 ต่อไปนะคะ หมวด 1 ยังไม่หมด อะไหล่นะคะ เลขที่บัญชีของเราก็คือ 104 ยอด Pencil Footing หรือยอดคงเหลืออยู่ด้านเดบิตเช่นกันนะคะ 50,000 ต่อไปค่ะลูกหนี้มังคุด ทีนี้ถามซิลูกหนี้มังคุดเนี่ยมันเท่ากันต้องเขียนไหมลูก เพราะมันไม่มี pencil footing ถูกไหมคือมันไม่มียอดแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นหนูก็ไม่ต้องเขียนนะคะข้ามไป นะคะ106ของเรานั่นก็คือลูกหนี้ลิ้นจี่นั่นเอง เวลาเขียนนะคะไม่ต้องเยื้องเนาะเขียนให้ตรงกันเลย106นะคะจำนวนเงิน 20,000 หมวด1หมดแล้วต่อไปหมวด2นะคะตัวแรกก็คือเจ้าหนี้ร้านมอสซี่นะคะเลขที่บัญชีก็คือ201ทีนี้เจ้าหนี้ร้านมอสซี่เด็กๆลองไปดูสิลูกไอ้ pencil footing ที่ทำไว้อยู่ด้าน เครดิตนะคะ 50,000 เราก็เอามาใส่ฝั่งเครดิต 50,000 นะคะหมวด2หมดแล้วต่อไปหมวด3ค่ะบัญชีถัดไปคือทุนนะคะทุนใน2 301อยู่ฝั่งเครดิต 370,000 ต่อไปบัญชีอะไรเอ่ยถอนใช้ส่วนตัวนะคะ302อยู่ด้านเดบิต 20,000 ต่อไปค่ะนะคะบัญชีรายได้ค่าบริการ นะคะ401นะคะตรงนี้คุณครูก็เอามาจากในส่วนของตารางด้านบนนั่นเอง Pencil Footing อยู่ด้านเครดิตนะคะ 140,000 แล้วก็รายการสุดท้ายของเราเลยนะคะค่าเช่า501อยู่ด้านเดบิต พอทำออกมาละทีนี้เรามาลุ้นกันค่ะ จะให้ถูกเดบิตกับเครดิตรวมแล้วจะต้องเท่ากัน นะคะก็ทำการบวกมา 80,000 บวก 80,000 บวก 300,000 บวก 50,000 บวก 20,000 20,000 และ 10,000 ฝั่งนี้ก็จะได้เท่ากับ บวกมาแล้วเนาะ 560,000 ฝั่งนี้เอา 50,000 บวก 370,000 บวกกับอีก 140,000 บวกมาแล้วก็ได้เท่ากับ 560,000 เท่ากัน นะคะเพราะแสดงว่าข้อนี้นะคะเราทำออกมาแล้วถูกต้อง นะคะถ้าถูกต้องแล้วอย่าลืมตีเส้นด้วยเนาะ นะคะ ด้านบน1เส้นนะคะข้างล่างก็2เส้น ในส่วนของ เส้นตารางนะคะปกติเหมือนกับ ที่เราเคยตีกันนั่นเอง นะคะในส่วนตรงนี้ ทีนี้พอทำเสร็จแล้วเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตตีเส้นนิดนึงเนาะ นะคะด้านบน1เส้นนะคะส่วนด้านล่างก็จะเป็น เส้นคู่นะคะ2เส้น ปกติเลยเหมือนกับที่เราเคยทำกัน เรียบร้อยแล้วนะคะว้าวด้านบนไม่ค่อยชัดเลยเดี๋ยวขออนุญาตตีอีกรอบเนาะ นะคะเดี๋ยวเส้นหนาๆเลย โอเคนะคะเรียบร้อยละ ถ้าทำออกมา2ฝั่งเท่ากันแบบนี้นะคะให้รู้ไว้เลยว่าที่สอบไปได้เต็มแน่นอนนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้บอกไว้เลยมันอาจจะดูเยอะแต่มันไม่ได้ยากนะคะนอกจากทำถูกแล้วหนูต้องฝึกทำเร็วด้วย1ชั่วโมงเท่านั้นคุณครูหวังว่าเด็กๆของครูทุกคนจะได้คะแนนสอบกลางภาคเต็มทุกคนนะคะ